กระโดดเชือก500ครั้งผมใช้เวลาเท่าไหร่ ให้ดูกันแบบเรียวๆไม่มีตัดต่อเลยนะครับ ใครที่ยังฝึกกระโดดเชือกหรือใครที่ยังฝึกกระโดดเชือกไม่ได้ รอติดตามเทคนิคนะครับ ผมฝึกน้องที่กระโดดเชือกไม่เป็น และก็ฝึกน้องที่มีน้ำหนักตัวเยอะกระโดดเชือกได้ ก็ ฝึกได้หลายคนเลยครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยตัดคลิปน้องๆมาให้ดูครับ เทคนิคกระโดดเชือกก็คืออย่างน้อยเราต้องมีพื้นฐานการวิ่งก่อนครับ เพราะว่าลักษณะ ถ้าวิ่งกับกระโดดเชือกมันก็ไม่แตกต่างกันนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อส่วนหนึ่งที่มันใช้ก็คือกล้ามเนื้อน่องนะครับ ซึ่งกระโดดเชือกมันไม่เหมาะสำหรับคนใหม่ครับที่ไม่เคยวิ่งเลยครับ สาเหตุเพราะว่า เมื่อมีน้ำหนักตัวที่เยอะครับ แล้วพอเราไปกระโดดโอกาสที่จะ ปวดเข่าเจ็บเข่ามันเป็นไปได้สูงนะครับ กระโดดเชือกถึงไม่เหมาะสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะและสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานการวิ่งเลยครับ กระโดดเชือกกับวิ่งอะไรเผาผลาญพลังงานเยอะกว่ากัน คือความรู้เมื่อประมาณเกือบ20 ปีที่แล้วนะครับ กระโดดเชือก15 นาที เผาผลาญเท่าวิ่ง30 นาที ในความเข้มข้นที่เท่ากันนะครับ ซึ่ง ประหยัดเวลาครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ และที่สำคัญกระโดดเชือก มันเหมาะสำหรับคนที่มีไลฟ์สไตล์คือไม่มีพื้นที่ในการออกกำลังกาย ไม่อยากไปออกกำลังกายนอกบ้านครับ คือใช้พื้นที่เล็กๆในห้อง ก็สามารถ cardio ได้แล้วครับ ซึ่งทำไมกระโดดเชือกมันเผาผลาญเยอะกว่าก็เพราะว่า คือตัวเราอ่ะมันจะต้องเกร็งตัวตลอดเวลาครับ ไม่ว่าจะขาก้นแกนกลางลำตัว เทคนิคการวัดความยาวของเชือกก็คือสามารถดูได้ตาม YouTube นะครับคือมีหลายช่องเขาทำอยู่นะครับ ก็ จะวัดประมาณคือด้ามเชือกก็ประมาณแค่หน้าอกครับยืนแล้วก็เหยียบครับลองหาดูครับ เทคนิคการกระโดดเชือกก็คือใช้ตั้งแต่กลางเท้าหรือปลายเท้าครับคือไม่ใช้ส้นกระโดดนะครับก็คือไม่ใช้ส้นสัมผัสพื้นเลยครับ เกร็ง น่องมันไม่ได้ใช้แรงเหวี่ยงจากหัวไหล่จากแขนเลยครับ
เกร็งก้น เกร็งแกนกลางครับ
แค่แบบสะบัดข้อมือ และคนส่วนมากที่ทำท่านี้ผิดก็คือ
แค่หมุนเป็นวงกลมครับ
กระโดดเชือกอ่ะ คือไม่ได้เหวี่ยงทั้งแขนนะครับ แค่ใช้ข้อมือสะบัดเป็นวงกลมเองครับ หลายคนเหวี่ยงทั้งแขนนะครับ ความเสถียรของเชือกมันไม่มีนะครับ สเปะสปะไปหมดครับ ทำให้กระโดดเชือกไม่ได้สักทีครับ ใช้ข้อมือหมุนเป็นวงกลมครับ ซึ่งสำหรับผมแล้วก็คือ ถ้าให้เทียบระหว่างการวิ่งกับกระโดดเชือกครับ ผมเลือกที่จะกระโดดเชือกมากกว่าครับ เพราะว่าการวิ่งก็คือมันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์นะครับ ผมเล่นฟุตบอลอยู่แล้ว ผมก็ไม่จำเป็นจะต้องออกไปวิ่งเหมือนคนอื่นครับ เพราะเป้าหมายผม ไม่ใช่เป็นนักวิ่งครับ กระโดดเชือก500ครั้งผมใช้เวลาเท่าไหร่ก็คือประมาณ3นาที40วินาทีครับ